สวัสดีครับผมเข้มนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ five minute Crypto News นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารดีๆใน ห้า นาทีกันครับสำหรับข่าวที่เราจะมาพูดถึงวันนี้จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น PayPal หรือว่า Apple นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคครับผมสำหรับข่าวแรกนะครับอยู่ที่เว็บไซต์สยามบล็อกเชนนะครับก็ได้รายงานนะว่าทาง Apple เนี่ยอาจจะรับเหรียญ Cryptocurrency นะครับในการที่จะเอามาจ่ายเงินสำหรับตัว Apple Pay หรือเปล่านะอาจจะนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว job ของ Apple เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเขาได้ประกาศรับตัว Development Manager เนาะสำหรับตัว Alternative Payment เนาะก็ถ้าให้เดาๆก็มันมันน่าจะเป็นในเรื่องของ Cryptocurrency อยู่แล้วนะครับซึ่งสมมุติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Key Qualify เนี่ยจะสังเกตว่าเขาก็บอกนะว่ารับคนที่มีประสบการณ์ ห้า ปีขึ้นไปเนาะสำหรับการทำในเรื่องของ Alternative Payment นะครับแล้วก็ ทำในเรื่องของพวก Digital Wallet นะแล้วก็ Fast Payment นะครับรวมถึง Cryptocurrency นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าเขาจะรับมาทำอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าเดาได้อาจจะไม่ได้ยากมากนักนะครับผมอาจจะไม่ได้ยากมากนักเนาะว่าเขาอาจจะทำในเรื่องของตัว Apple Payment ที่อาจจะใช้ตัว Cryptocurrency มาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการใช้งานตัวของ Mobile Payment กันบ้างเนาะก็สำหรับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองพันสี่ร้อย ล้านนะซึ่งสมมุติถ้าอันนี้เขาก็เดาๆไปเรื่อยๆนะว่าสมมุติถ้ามันขึ้นประมาณเนี้ยปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะ สองพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะถึงประมาณ สี่ billion เนาะหรือว่า สี่พัน ล้านนะครับผมแต่ผมมองว่า คือปกติแล้วยอดการใช้งานพวกนี้มันมันคงไม่ได้เติบโตเป็นนิ่งๆแบบนี้นะมันอาจจะแบบ parabolic ขึ้นไปนะอันนี้เดานะครับผมก็สมมุติถ้าเราเข้ามาดูที่ ในตัวของ พวกแพลตฟอร์มต่างๆเนาะที่ใช้ในการจ่ายเงินนะครับสำหรับตัว Mobile Payment เนาะก็เยอะที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของตัว Apple Pay นะอ่าเยอะที่สุดนะครับเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้เป็นในกรณีของที่อเมริกานะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Starbucks สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Google Pay อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ลงมาเป็น Samsung Pay นะครับอ่าก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะถ้าเกิดว่าตัว Apple Pay เนี่ยมาทำอะไรกับตัว Cryptocurrency จริงๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะว่าว่าจะไปในแนวทางที่ทางไหนแต่ผมว่าก็คง ก็คงน่าจะเป็นฝันดีของใครหลายๆคนนะครับผมโอเคครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับยังอยู่ที่เรื่องเงินเงินทองทองอยู่เนาะก็ทางเอ่อ Stellar นะครับหรือว่า XLM นะครับผมได้เข้าไปลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า AirTM นะก็เป็นบริษัทที่อยู่ในลาตินอเมริกานะครับทำในเรื่องของพวก digital wallet ต่างๆเนาะที่เป็นบล็อกเชนนะครับก็ เป็นบริษัทที่อยู่ที่เม็กซิโกนะสำหรับบริษัท AirTM นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเนื้อข่าวเนี่ยเขาก็จะบอกเนาะว่าการลงทุนของ Stellar ในครั้งนี้จะทำให้บริษัท AirTM เนี่ยสามารถที่จะเหมือนแบบมีเทคโนโลยีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ advance เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็จะสามารถที่จะนำ service หรือว่าบริการต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ยเข้าไปยัง ธุรกิจต่างๆเนาะในลาตินอเมริกานะครับรวมถึง developing world นะหรือว่าประเทศที่กำลังพัฒนาในย่านๆนั้นๆนะครับผมผมมองว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง use case ที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆในกรณีของทาง Cardano นะหรือว่า เอ ดี เอ นะครับที่เขาเข้าไปทำในเรื่องของระบบการศึกษาของทางที่เอธิโอเปียนะครับที่เอามาใช้ในเรื่องของระบบเกรดหรือว่าการ record ข้อมูลต่างๆของการศึกษาของนักเรียน ห้า ล้านคนนะนะอันนี้ก็อันนี้ไม่รู้นะอาจจะคล้ายๆกันที่แบบทาง Stellar เนี่ยได้เข้าไป ลงทุนในนั้นเพื่อที่อาจจะแบบใช้งานตรงส่วนของลาตินอเมริกานะครับเพราะว่าคนในโซนนั้นน่าจะเยอะที่ต้องการในเรื่องของพวก financial service ต่างๆเนาะโอเคก็ต่อไปนะครับผมไปดูในเรื่องของตัวข่าว PayPal กันบ้างครับโอเคครับต่อไปเป็นในเรื่องของตัว PayPal นะครับที่จะสามารถที่จะให้เราเนี่ยถอน เงินที่เป็น Cryptocurrency เนี่ยออกไปยังกระเป๋าอื่นๆได้นอกจาก PayPal นะโดยผ่าน PayPal นี่แหละหมายถึงเราสามารถที่จะโอนเงินออกไปได้นั่นเองนะก็จะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับผมดีงามมากๆเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาที่ PayPal รับในเรื่องของตัว Cryptocurrency มาเนี่ยจะสามารถที่จะแค่ถือนะครับแล้วก็ขายได้แค่นั้นเองเนาะจะไม่สามารถที่จะ ส่งออกไปได้เนาะซึ่งการที่ PayPal ทำแบบนี้มันน่าจะส่งผลที่ทำให้แบบเฮ้ยเหรียญต่างๆที่มันได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะเนาะโอเครับรับ PayPal ได้ในกรณีที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านค้าออนไลน์อะไรแบบนี้หรือว่าเปิด Shopify อะไรอยู่ทำขายของออนไลน์ไปต่างประเทศเราอาจจะรับในเรื่องของตัวเหรียญ Cryptocurrency ต่างๆได้แล้วก็โอเครับเสร็จปุ๊บเราอาจจะโอนออกไปยังกระเป๋าอื่นๆของเราได้อันนี้สำคัญมากเพราะว่าบางทีเรามีอาจจะมีอาจจะฟาร์มอยู่ใน <laughs> Uniswap หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะส่งเงินต่างๆเหล่านี้ไปยังกระเป๋าต่างๆได้แล้วก็เอาไปทำอะไรต่างๆนานาที่มันอีกเยอะแยะมากมายเนาะก็แล้วแต่เรานะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเนาะสำหรับตัว PayPal ที่กำลังจะทำในฟังก์ชันนี้มาเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขายของออนไลน์อยู่เนี่ยหรือว่าขายของออนไลน์ไปต่างประเทศอยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะชอบสำหรับข่าวข่าวนี้กันนะครับผมแล้วก็ถ้าเรามาดูในเรื่องของตัว payment gateway เนี่ยสำหรับสาย e-commerce เนาะก็บางคนสมมุติถ้าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะใช้ตัว Stripe ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตัว Stripe เนี่ยยังยังไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของ Cryptocurrency ได้นะก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะว่าจะทำได้ไหมนะครับรวมถึงตัว Amazon Pay ด้วยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วผมอยากจะให้ตัว Stripe เนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัว Cryptocurrency มากเลยเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ในเรื่องของตัว Payment Gateway ของเขาอยู่นะครับคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีเนาะสำหรับแฟนๆ e-commerce นะครับหรือว่าใครที่ชอบขายของออนไลน์ไปต่างประเทศนะครับผมรวมถึงสมมติถ้าใครอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะได้ใช้ในเรื่องของตัว Stripe เนาะก็ตัว Stripe เนี่ยยังยังไม่ได้มีข่าวเนาะเท่าที่ผมลองค้นดูยังไม่เห็นจะมีที่จะ รับในเรื่องของตัว Cryptocurrency นะครับแต่ถ้ารับจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เป็นอะไรที่แบบคือคือถ้าเทียบกับ PayPal กับ Stripe เนี่ย Stripe ใช้งานง่ายกว่าเยอะเลยเนาะสมมติถ้าเราขายของออนไลน์ใช่ไหมครับมันสามารถที่จะกรอกบัตรเครดิตอะไรได้แบบตรงเว็บไซต์ของเราเลยเออสมมติถ้าเราใช้ในเรื่องของตัว Shopify นะก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับก็สำหรับตัวข่าวของ PayPal ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีเนาะทีนี้สมมติถ้าเราต้องการที่จะรับเหรียญ Cryptocurrency ในร้านค้าของเราเนี่ยในกรณีที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็เราลองศึกษาในเรื่องของตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Now Payment ก็ได้นะครับอันนี้ผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับตัวนี้เนาะแต่ผมเห็นมันเพิ่งเป็นข่าวกับ Cardano เมื่อตอนเช้านี้เนาะซึ่งเว็บไซต์ที่เขาขายพวกเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยเขาได้ใช้ตัว Now Payment เนี่ยในการที่จะรับจ่ายเงินด้วย Cryptocurrency นะครับก็เลยคิดว่าเว็บนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะดีนะครับผมถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูที่ตัว Support Asset เนี่ยก็จะสังเกตว่าเว็บไซต์ Now Payment เนี่ยจะรับเหรียญพวก บี ที ซี นะครับแน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Ethereum นะครับ เอ็ก อาร์ พี แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ Litecoin ต่างๆ ก็เราลองเข้าไปดูในพวกเหรียญต่างๆที่เขา support ได้ในตอนนี้นะครับผม ซึ่งตัว Now Payment เนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ได้กับทั้ง Shopify เนาะแล้วก็ WooCommerce หรือว่าเป็น WordPress ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะก็คิดว่า สอง สอง ตรงนี้น่าจะเยอะน่าจะครอบคลุมร้านค้า e-commerce ทั้งหลายแล้วนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเนาะสมมติถ้าใครที่ขายของใน Shopify อยู่ไปต่างประเทศอยู่หรือว่าใครใช้ตัว WooCommerce หรือว่า WordPress อยู่เนี่ยน่าจะลอง ถ้าใครลองแล้วเป็นยังไงบอกด้วยนะครับผมทักมาพูดคุยกันหน่อยก็ดีนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้หน่อยเนาะเพราะว่าเวลาที่อัพคลิปต่างๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ